สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เข้าสู่พลังงานความรักคนโสดรายเดือนในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เรามีไพ่แบบโอ้โห อีกาพญายมมากันเลยนะคะ มากระเทาะนะคะเข้าถึงจิตวิญญาณเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะว่ากันที่พลังงานความรักที่ว่า เกณฑ์รักเก่าราศีใดที่คุณอาจจะกำลังอยากจะรู้ความรู้สึกของเขา เดี๋ยวเราจะมาบอกกัน 3 ราศีค่ะ และเกณฑ์รักใหม่นะคะ 6 ราศีเด่นๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไพ่เพื่อเป็นตำแหน่งดวงชะตาก่อนนะ วางไพ่เป็นตำแหน่งดวงชะตาก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ ฟังไว้พอเป็นพลังงานแนวทางเท่านั้นนะ มาแล้วนะคะกับคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีเมถุนนะคะ คนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีเมถุนก็ยินดีต้อนรับฟังไปด้วยกันได้นะคะ กับดวงความรักในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ต้องยอมรับค่ะว่าดวงของคุณนั้นปรารถนาความรักจริงจังและปรารถนาความรักที่จริงใจต่อยอดเป็นความรักที่ยั่งยืนในอนาคต ไม่อยากรักใครแบบฉาบฉวยหรือว่ารักๆเลิกๆมันเป็นความเบื่อหน่ายบางอย่างแล้วในใจของคุณ และคุณก็รู้สึกว่าถ้ามีไม่ดีก็จะไม่มีก็จะไม่มีไปซะเลยดีไหม นี่คือพื้นดวงของคุณค่ะ เรามาฟังพื้นดวงของคุณก่อน ก่อนที่เราจะไปดูความรักเก่ากับความรักใหม่นะคะ พื้นดวงของคุณต้องยอมรับแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะผ่านประสบการณ์ความรักในการจากจรนะ รักใครรักมาก สุดท้ายเราก็ต้องแยกทางกัน จรกันไป จากกันไป ความทรงจำความรักความอะไรก็ยังอยู่ในใจคุณเสมอมา คุณเป็นคนที่รักใครแล้วลืมยากค่ะ และโดยเฉพาะคนที่คุณรักมากๆยิ่งลืมยากใหญ่คุณปรารถนาทุกความรักที่คุณรักมากๆ คุณปรารถนาให้เป็นการต่อยอดสร้างครอบครัวมีอนาคตร่วมกัน เป็นความปึกแผ่นมีความเป็นปึกแผ่นของความสัมพันธ์ คุณอยากจะเข้าได้กับครอบครัวเขา แล้วก็เข้าได้ให้เขาเนี่ยเข้ามาเป็นคนที่น่ารักในครอบครัวคุณ คุณปรารถนาแค่นี้เอง ขอความรักที่เป็นครอบครัวที่มีความสุขสมบูรณ์คุณปรารถนาสิ่งนี้ และเวลาที่คุณปรารถนาสิ่งใดหรือรักใครมากๆ มักจบด้วยการจากลา นี่คือพื้นดวงของคุณนะคะ แต่เป็นพื้นดวงของเดือนนี้เท่านั้น จึงทำให้เห็นว่าคุณน่ะก็ยังคงต้องการความรักที่เป็นตัวจริงเสมอ เอาละค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องมีคนที่ปรารถนาและมีความผูกพันในรักเก่า 3 ราศีดังต่อไปนี้นะคะ เป็นเกณฑ์รักเก่าไม่รู้จะตรงใจคุณหรือเปล่าที่คุณกำลังจะรอคอย ได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู 3 ราศีนี้คือเกณฑ์รักเก่าของคุณ แล้วถ้าคุณถามว่าเขาจะกลับมาไหม มันมีความครึ่งๆกลางๆเกิดขึ้นคุณรู้ไหม ถ้าคุณสังเกตให้ดี เขาก็จะเงียบหายไปเป็นพักๆ บทจะติดต่อกลับมาก็จะติดต่อกลับมา บทจะไม่คุยกับคุณ แต่คุณก็เห็นการรายงานของโซเชียลต่างๆว่าเขาส่องคุณอยู่ เขาดูเงียบๆ ดูแบบไม่แสดงออกนะคะ การติดต่อกับคุณไม่ได้มีความปะติดปะต่อหรือมีการเชื่อมโยงแบบราบรื่นนะคะ มัน เหมือนเป็นคุณอยากรู้เพื่อที่จะตัดใจแหละนะ แล้วอยากรู้ว่าอนาคตเนี่ย เกณฑ์รักเก่าเนี่ยเขาจะกลับมาไหม มองว่ามันเป็นอะไรที่พังทลายทางใจไปแล้วค่ะ ใจมันพังใจมันแยก เขาไม่เหมือนเดิม คุณก็ไม่เหมือนเดิม เพียงแต่คุณยังเหลือความรู้สึกอยากให้เขากลับมา แล้วคุณแน่ใจเหรอคะ เมื่อวันที่เขากลับมา คุณน่ะจะสบายใจ คุณน่ะจะเหมือนเดิม คุณจะไม่ระแวงกับความสัมพันธ์ในวันที่เขากลับมา มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ถ้าคุณมองออกหรือว่ายอมรับความจริง มันเหมือนแก้วที่มันร้าวอะค่ะ ร้าวก็คือร้าว จะมาเชื่อม จะมาประสาน จะมาอะไร มันก็คือร้าวอะ บิ่นก็คือบิ่น ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณมันได้แตกร้าวไปแล้ว แล้วมันเข้าสู่เส้นของความจบกันไปอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ และถ้าคุณบอกว่าจบแบบนี้เขาจะกลับมาไหม มองว่าเป็นการตั้งใจที่อยากรู้แล้วก็รอคอยของคุณ และถ้าคุณได้คำตอบจากคลิปนี้ คุณแค่เอาไปเป็นอีกหนึ่งเสียง เพื่อที่จะตอบโจทย์ตัวเองว่าจะไม่รอหรือจะรอต่อเท่านั้นเอง มองว่าคุณไม่น่าจะรอแล้วแหละ คุณแค่อยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหม 3 ราศีที่พูดไปนะคะ ไม่น่าจะกลับมา เป็นความรักที่ไม่เหมือนเดิม ต่อให้กลับมาความสัมพันธ์ของคุณมันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมได้แล้ว ความระแวง ความไม่มั่นใจ ความกังวลใจจะอยู่ในใจของคุณเลย เพราะว่าคุณปรารถนาความรักที่จบลงด้วยความสมบูรณ์แบบ การครองคู่ การอยู่ด้วยกัน การสร้างครอบครัว ความเป็นปึกแผ่น และถ้าคนเก่ากลับมาคุณก็จะกลัวต่อไปว่าเขาอาจจะออกไปจากชีวิตคุณอีก นี่คือสิ่งที่คุณกังวลใจและไม่มีวันลบออกจากใจคุณได้ ดังนั้นต้องถามใจตัวเองว่ารอต่อหรือพอแค่นี้ แต่ถ้าถามนักพยากรณ์วาสนา มันมีไพ่ตึกถล่ม มันมีไพ่เดท มันมีไพ่รอ มันมีไพ่ของความคาราคาซัง ซึ่งคุณก็หงุดหงิดกับความคาราคาซังในใจคุณเหมือนกัน ดังนั้นลองตัดสินใจให้เด็ดขาดค่ะ เพื่อเปิดประตูดวงความรัก ความรักใหม่มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาเหมือนกันนะคะ ลองดูค่ะ แต่ใจของคุณมันมีแวบหนึ่งนะ ต่อให้ คือใจของคุณมันจะมีด้านที่แบบแข็งแรงมากๆอ่ะ คอยสะกิดคุณอ่ะขอบอกว่าถ้ารักเก่ากลับมาแน่ใจเหรอ รักใหม่ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องฝืน อยู่เป็นโสดก็ดีนะเนี่ยมันเป็นเสียงในใจของคุณที่ชัดเจนเหมือนกันนะคะเป็นเสียงที่ห้าวหาญมากเลยแต่อย่างที่บอกคุณมีความหวั่นไหวอยู่แล้วนะคะอ่ะไปฟังรักใหม่กันดีกว่า รักใหม่6ราศีดังต่อไปนี้อาจจะแวะเวียนหรือกำลังสื่อสารพูดคุยกับคุณอยู่ก็ได้นะหรืออาจจะเข้ามาเป็นความสัมพันธ์หรือเป็นมิตรภาพใหม่ๆในอนาคตนะคะได้แก่ราศีเมษค่ะราศีสิงห์ราศีธนูนะคะราศีมังกรจ้ะราศีพฤษภแล้วก็ราศีกัน6ราศีนี้มีเกณฑ์เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกณฑ์ราศีคนใหม่ๆนะคะที่จะกลับเข้ามานะคะก่อนอื่นคุณต้องเปิดประตูดวงความรักด้วยการเคลียร์หัวใจกับรักเก่าจะรอไม่รอคุณตัดสินใจก่อนนะคะเพราะว่าถ้ารักใหม่เกิดขึ้นมันจะได้เปิดใจอย่างเต็มเต็มหัวใจของคุณคุณเป็นคนที่ตอนนี้คุณต้องใช้คำว่าฉันอยู่คนเดียวได้ฉันมีความห้าวหาญมีความเก่งกล้าสามารถมีการวางแผนชีวิตมีการใช้ชีวิตที่ดีดังนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรักก็ได้ถ้าความรักนั้นมาเพียงเพื่อแก้เหงาเพียงเพื่อคุยหรือเป็นความรักที่ไม่ดีคุณมองดูแล้วไม่น่าจะไปกันรอดคุณไม่ฝืนไม่นับหนึ่งเริ่มต้นในการรักกันด้วยซ้ำคุณมองว่าอย่าเสียเวลาซึ่งกันและกันดีกว่าคุณไม่อยากอยู่ในเกณฑ์ที่รักรักเลิกเลิกแล้วมันคุณเบื่อพูดง่ายๆแหละคุณเบื่อ ถ้าเป็นแบบนี้อยู่คนเดียวก็ได้แต่ก็มีนะคะเพราะว่าดวงของคุณจะเจอพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่จะเกณฑ์เข้ามาในครั้งนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามานะคะซึ่งเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายลูกติดกันมาก็ได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งคือมีเกณฑ์ว่าเป็นชาวต่างชาติก็เด่นนะชาวต่างชาติพ่อม่ายแม่ม่ายหรือชาวต่างชาติที่ปลดเกษียณแล้วนะคะก็เป็นเกณฑ์ที่จะเข้ามาในดวงชะตาของคุณเช่นเดียวกันคุณจะพบรักกับคนที่มีตำหนิคือการคนที่อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนก็คือทรัพย์ที่ดี ฐานะการเงินที่ อาจจะเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะเล็กกลางใหญ่แล้วแต่ชะตาดวงแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีเงินทองสบายใช้สอยได้อย่างมีความสุขนะคะ และ คุณอาจจะมีเกณฑ์ความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติตามที่บอกไปค่อนข้างเด่นที่สุดค่ะนะคะหรืออาจจะเป็นคนไทยก็ได้ไม่อยากปิดกั้นคุณนะคะแต่ อย่างที่บอกค่ะคุณจะดูว่าโอเคหรือเปล่าถ้าต่อให้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วปัญหาตามตัวเข้ามายุ่งเหยิงต่อให้เขาดีเขารวยคุณก็ไม่เอาคุณเบื่อ คุณตอนนี้คุณกลายเป็นคนเบื่อไม่อยากคิดถ้ารักไม่ราบรื่นดูแล้วไปกันไม่รอดก็ตัดไฟแต่ต้นลมคุณเป็นอารมณ์นี้ ดังนั้นถ้าถามว่าสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในความรักของคุณในเวลานี้คือความสมบูรณ์ สมบูรณ์ในที่นี้คือเขารักเราอย่างสมบูรณ์ใจเรารักเขาเพื่อที่จะรักกันและกันและสร้างครอบครัวอย่างสุขสมบูรณ์คุณปรารถนาแค่นี้ไม่ออกจากชีวิตซึ่งกันและกันเรียนรู้ปรับแล้วก็แก้ไขไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอารมณ์ประมาณนี้มากกว่าดังนั้นถ้าไม่ใช่ก็ตัดเลย ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องมาอย่ามาจีบฉันเลยเราไม่ใช่สเปคคุณไม่ใช่สเปคฉันฉันก็ไม่น่าจะเหมาะสมกับคุณหรอก ฝืนกันไปก็เลิกคุณจะพูดตรงๆเพื่อความชัดเจนของตัวเองแล้วก็เซฟหัวใจตัวเองด้วยแล้วคุณก็จะไปโฟกัสที่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะกลับไปรักครอบครัวกลับไปรักคนที่คุณรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะที่จะไม่มีวันที่จะทิ้งคุณไปหรือไม่มีวันที่จะทรยศหักหลังคุณ คุณอาจจะไปให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าความรักในตอนนี้คนเข้ามาคุณแค่ดูๆค่ะแต่คุณจะให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวแต่ถ้าคุณจะเจอใครสักคนที่เป็นตัวจริงก็คือสูตรสำเร็จเลยค่ะผ่านการมีครอบครัวมาเรียบร้อย คุณก็อาจจะได้ใช้ชีวิตกับเขาโดยที่ เขาก็มีลูกมาเลยบัดนี้ประมาณนี้เลยหรือบางทีตัวคุณเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นได้เจอกันม่ายกับม่ายเจอกันก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะคะความรักครั้งนี้ยังมีพลังงานของสถานะโสดที่ยังโสดต่อไปอย่างเด่นชัดนะจริงๆ เดือนนี้ยังคงโสดอยู่นะดวงโสดยังขึ้นอยู่เพียงแต่ว่ามีคนคุยแต่ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างน้อยก็อาจจะได้การเรียนรู้หรือการตัดสินใจใหม่ๆเกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณปรารถนาความสุข ถ้ามันไม่โอเคคุณก็แค่อยู่กับครอบครัวเท่านั้นเองกับอยู่กับงานที่คุณรักกิจกรรมที่คุณทำความสุขในการทำงานการใช้ชีวิตที่มีอิสระมันเป็นความสุขที่คุณรู้สึกว่ายิ่งใช้ชีวิตโสดมากขึ้นเท่าไหร่คุณยิ่งรู้สึกฉันมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นแปลกไหมคุณกลับรู้สึกปลอดภัยที่สุดนะ safe zone ที่ดีที่สุดคือใจของคุณเองที่รู้สึกปลอดภัยนะคะนี่คือภาพรวมนะคะเอาเป็นว่าเดือนนี้ยังเป็นเดือนโสดอยู่ และยังเป็นเดือนที่คุณยังไม่ได้เลือกใครและยังไม่มีใครโดดเด่นเพียงแต่คุณจะอยู่ในเกณฑ์ถามตัวเองว่าฉันจะอิสระทางความรู้สึกและถ้าฉันจะมีรักใหม่รักเก่าจะไม่เข้ามาทำให้ฉันต้องหงุดหงิดหัวใจอีกอ่ะตัดสินใจเคลียร์ใจให้ดีแล้วใช้ชีวิตโสดให้มันสุดไปเลยค่ะกับเดือนนี้นะคะส่วนใครที่อยากจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆแนะนำว่าใช้สีดีกว่านะเหมือนทุกคลิปอะค่ะบางทีเราไปขอพรบางทีเราก็ไม่รู้พรเราถึงคิวหรือยังเนาะแต่ถ้าเราลุกขึ้นมาเปิดตู้เสื้อผ้าแต่งกายด้วยสีที่เสริมเสน่ห์เสริมสง่าเสริมราศีก็เขาเรียกว่าทำได้เลยอะนะคะสีที่ดึงดูดความรักเสริมเสน่ห์ให้กับคุณคือเฉดเหลืองทั้งหมดนะคะเฉดเหลืองทั้งหมด เฉดสี ม่วงทั้งหมด เฉดสีน้ำเงินทั้งหมด และก็เฉดขาวขาวที่นี้อาจจะเป็นขาวขาวแบบ ขาวงาช้าง ขาวอมเหลืองหรืออะไรก็ตามที่เป็นพื้นขาวก็ยังเป็นสีสวยงาม คุณแต่งตัวคุมสีแบบเขาเรียกว่าไม่มีลวดลายจะดูดีมากๆ นี่คือสีที่มีเสน่ห์ของคุณค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับการเติมเต็มตัวเองให้ดูทั้งสวยทั้งหล่อแล้วแต่คุณเลยนะคะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีเมถุน ความโสดมันแซบนะ มันแซบอยู่นะ มันสุขอยู่นะนะคะ ส่วนใครยังไม่เคยติดตามนักพยากรณ์วาสนากดติดตามไว้ค่ะ เราจะมีการพยากรณ์เกี่ยวกับดาวพระเสาร์นะ เป็นหนึ่งในดาวตีเทพที่ยกย้ายจบเรียบร้อย เขาบอกว่าทายทุกโศกให้ทายพระเสาร์เนาะ แล้ว พระเสาร์ดันยกย้ายด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างไร แต่บอกได้เลยว่าดีเกินคาด ไม่ต้องไปกลัวเลยนะคะ ดีเกินคาดจุดเปลี่ยนที่พาคุณก้าวไป เขาเรียกว่าเพิ่มเลเวลของชีวิต ก้าวไปถึงอีกขีดขั้นของความเก่งกล้าสามารถ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนใครอยากลงเรียนไพ่ยิปซี อยากเจอตัว อยากเรียนออนไลน์ อยากเรียนไพ่ระบบยิปซีตีปัจจักผสม 12 ภพเรือนชะตา ยินดีต้อนรับ อยากสนใจคู่มือ 78 ดอนะคะ ประตูชีวิตทั้ง 78 บาท ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันค่ะ ฝากกดแชร์คลิปนี้เป็นสะพานแห่งความรักนะคะ ปรารถนาให้ผู้แชร์คลิปนี้ได้พบเจอความรักที่ดีที่สุดแล้วกัน จะได้อยู่กันถึงบั้นปลายชีวิตกันไปเลย โอมเพียงนะ